ส่วนใหญ่เราก็จะมาให้บริการประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่เขตราชเทวีนะครับบันทึกข้อตกลงเนี่ยเราก็ต้องเอ่อเสร็จพอเสร็จแล้วไกล่เกลี่ยเราก็ส่งให้กับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะเพื่อพิจารณารับรองออกมาเป็นผลทางกฎหมายบันทึกข้อตกลงระงับข้อพิพาทอย่างน้อยเราต้องมีรายละเอียดดังนี้นะครับมีชื่อและที่อยู่ของคู่กรณีนะครับแล้วก็ข้อพิพาทที่เกิดขึ้นตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นทางแพ่งหรือทางอาญาก็ตามแล้วที่สำคัญอันที่สามคือต้องมีความสมัครใจเข้าร่วมไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับที่สำคัญนะทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องเนี่ยต้องมีความสมัครใจแล้วก็ประเด็นที่สี่คือสาระสำคัญของข้อตกลงอันเป็นผลจากการไกล่เกลี่ยเนี่ยข้อพิพาทเนี่ยเช่นการชดใช้เยียวยาความเสียหายแล้วก็จะมาเรียกร้องคือคุยหาข้อยุติว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยฝ่ายไหนฝ่ายผู้ร้องและผู้ถูกร้องใครจะเป็นผู้ชดใช้ยินยอมนะครับซึ่งต้องปฏิบัติตามข้อกฎหมายสามารถชดใช้เยียวยาความเสียหายให้นะครับก็ตามแต่ที่ผู้ร้องผู้ถูกร้องนะฮะฝ่ายไหนเป็นผู้เสียหายฝ่ายไหนเป็นผู้กระทำผิดก็ต้องข้อตกลงกันว่าจะยุติข้อตกลงความเสียหายอยู่ที่ค่าใช้จ่ายค่าสินไหมทดแทนเท่าไหร่นะนี่การบังคับตามข้อกฎหมายระงับข้อพิพาทเนี่ยนะครับคู่กรณีฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติตามข้อตกบันทึกข้อตกลงเนี่ยคู่กรณีฝ่ายหนึ่งก็สามารถยื่นคำร้องต่อศาลในสามปีหมายว่าถ้าถ้าข้อตกลงนั้นแล้วยุติที่ไกล่เกลี่ยแล้วก็ส่งให้กรมคุ้มครองสิทธิ์เซ็นแล้วปรากฏว่าคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติตามภายในสามปีเนี่ยนะครับนับตั้งแต่วันที่บังคับตามข้อตกลงระงับข้อพิพาทวันที่มาไกล่เกลี่ยนะครับถ้าไม่ได้ร้องภายในกำหนดดังกล่าวก็ให้มูลหนี้ตามข้อตกลงระงับข้อพิพาทนั้นเป็นอันระงับไปว่าในสามปีนั้นนะถ้าเกิดไม่ตกลงกันแล้วก็ถือว่าระงับไปนะครับนี่การร้องขอบังคับตามข้อตกลงระงับข้อพิพาทเนี่ยก็ต้องยื่นตกลงกันไม่ได้นะครับก็ต้องไปยื่นต่อศาลยุติธรรมที่มีการข้อตกลงระงับข้อพิพาทในเขตศาลนั้นนะครับแล้วก็หรือศาลยุติธรรมที่คู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาลหรือศาลยุติธรรมที่มีเขตอำนาจพิจารณาพิพากษาข้อพิพาทซึ่งได้มีการไกล่เกลี่ยนั้นแล้วนะครับ